กรมอุตุนิยมวิทยาเปิดเผยข้อมูลสำคัญสำหรับประชาชนในประเทศไทยว่าอากาศในช่วงนี้คาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองเป็นประจำและมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ด้วยมีอะไรเกิดขึ้นกับอากาศของเราในช่วงนี้มาดูกันว่ามีข้อมูลอะไรบ้างที่กรมอุตุนิยมวิทยาพรไว้ให้เรา กรมอุตุนิยมวิทยาระบุว่าอากาศในประเทศไทยในช่วงหน้าร้อนนี้คาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนองในหลายพื้นที่โดยเฉพาะภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกซึ่งมีฝนตกหนักบางแห่งอีกทั้งทะเลยังมีคลื่นสูงจากอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ทำให้ความเคร่งครัดในการเดินเรือต้องระมัดระวังมากขึ้น แต่นี่ก็ยังไม่ใช่สิ่งที่น่าตกใจที่สุดกรมอุตุนิยมวิทยายังพยากรณ์ว่าพายุโซนร้อนกำลังแรงแมตโมที่เกิดขึ้นบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนทวีกำลังขึ้นเป็นพายุไต้ฝุ่นแล้วและคาดว่าจะเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนือเล็กน้อยจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณมณฑลกวางตุ้งทางตอนใต้ของประเทศจีนในวันนี้ 5 ตุลาคม 68 แต่พายุนี้ไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทย และนี่คือข้อมูลพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทย 6 นาฬิกาวันนี้ถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือ มีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียสและสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-15 กม.ชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารศรีสะเกษและอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียสและสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กม.ชั่วโมง ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีสุพรรณบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสาครและสมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสและสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กม.ชั่วโมง ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีจันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียสและสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กม.ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกเศร้า มีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงและสงขลา อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสและสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กม.ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกเศร้า มีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงากระบี่ตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสและสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กม.ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กม.ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียสและสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กม.ชั่วโมง นี่คือข้อมูลพยากรณ์อากาศที่กรมอุตุนิยมวิทยาพรไว้ให้เราในช่วงนี้แต่เมื่อได้รับข้อมูลนี้เราควรทำอย่างไรควรระวังอะไรบ้างอย่าลืมติดตามข่าวสารอากาศให้ติดตามกันเพื่อความปลอดภัยของตัวเองและครอบครัวนะครับมีความระมัดระวังกันเสมอ